Life could be a dream. Life could be a dream.
รักล้นแผงทางช่อง 7 HD ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 9.00 น.เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน 2564 นำแสดงโดยโหน ธนากร และนางเอกหน้าใหม่ จีนเฌอตินท์นารา เรื่องย่อรักล้นแผง เสี่ยรวยอดีตพ่อค้าเจ้าเสน่ห์ เจ้าของตลาดรวยมิตร มีลูกสาวชื่อหนูรุ้ง ส่วนภรรยาเสียชีวิตแล้ว เสี่ยรวยหวงลูกสาวมาก จึงคอยกีดกันหนุ่มๆไม่ให้เข้าใกล้ลูกสาว เช่นเดียวกับลูกสาวก็หวงพ่อเช่นกัน เสี่ยรวยหวังจะให้ลูกสาวมาบริหารตลาดแทนตน แต่ลูกสาวไม่ยอมบริหารตลาดอย่างที่พ่อต้องการ ด้วยความที่รักลูกมาก เสี่ยรวยจึงไม่กล้าขัดใจ แต่วางแผนตั้งเงื่อนไขให้ลูกได้ร่วมหุ้นกับหวี เน็ตไอดอลยอดฟอลโล่น้อย เปิดร้านฟาร์มรัก ร้านขายผักผลไม้ ปลอดสาร และถ้าในเวลา1 ปี หนูรุ้งสามารถทำกำไรได้2 ล้านบาท เสี่ยรวยจะยอมให้หนูรุ้งไปเรียนต่อที่เมืองนอกตามที่ต้องการ แต่การเปิดร้านในตลาดจึงเป็นการเสี่ยงที่หนูรุ้งจะมีหนุ่มๆมาจีบ และเยี่ยมหนุ่มหล่อหัวก้าวหน้าก็ดูจะเป็นคนที่มาทำให้หัวใจของหนูรุ้งหวั่นไหว เยี่ยมเป็นเพื่อนสมัยประถมของหม่อน พ่อค้าขายน้ำเต้าหู้ และแซะ พ่อค้าร้านเฉาก๊วย สองตัวป่วนที่ชักชวนให้เยี่ยมมาเปิดแผงขายหมูปิ้งที่ตลาดรวยมิตร หนูรุ้งจึงแบ่งพื้นที่หน้าร้านฟาร์มรักให้เยี่ยมเปิดร้านขายหมูปิ้งข้างๆกัน แม้เสี่ยรวยจะไม่ชอบที่ลูกสาวใกล้ชิดกับเยี่ยม แต่ก็ต้องจำใจ เพราะเยี่ยมเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเตย เจ้าของร้านคาราโอเกะที่เสี่ยรวยกำลังตามจีบอยู่ แต่แล้วเหมือนสวรรค์จะเข้าข้างเสี่ยรวย เมื่อหนูรุ้งบังเอิญได้ยินแซะชวนเยี่ยมจุดธูปสาบานว่าจะจีบหนูรุ้งเพื่อเอาเงินมาล้างหนี้ให้หม่อนและแซะ ซึ่งเยี่ยมจะได้ทั้งหนูรุ้งเป็นแฟนและได้ของในตลาดฟรีๆ หนูรุ้งปักหมุดทันทีว่าเยี่ยมเป็นคนหลอกลวง และเธอจะไม่หลงคารมพ่อค้าเจ้าเล่ห์คนนี้เด็ดขาด ถึงหนูรุ้งจะมีอคติกับเยี่ยม แต่เยี่ยมก็ไม่ท้อ พยายามพิสูจน์ตัวเองว่าจริงใจกับหนูรุ้ง และไม่เคยคิดจะร่วมแผนกับแซะ อีกทั้งเยี่ยมยังคอยช่วยเหลือหนูรุ้งจากปัญหาสุดป่วนที่เกิดขึ้นในตลาด เพราะความไม่ธรรมดาของผู้เช่าแผงแต่ละราย ที่ขยันสร้างเรื่องได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเจ๊เมาแม่ค้าขายน้ำพริกปากแซบ เฮียยักษ์เจ้าของร้านขายไข่จอมโวย เจ๊หอมแม่ค้าขายของแห้งจอมงก และจ่าดุงอดีตตำรวจที่ผันตัวมาเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ไอติมสาวขายน้ำปั่นที่ขยันหว่านเสน่ห์หนุ่มๆทั่วทั้งตลาด และสิบทิศเทศกิจหนุ่มไฟแรงที่ชอบวนเวียนมาจีบหนูรุ้งเป็นประจำ เมื่อได้สัมผัสชีวิตของชาวตลาดทำให้หนูรุ้งและเยี่ยมรู้ว่าอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ชาวตลาดไม่มีกระจิตกระใจ ร่วมพัฒนาตลาดรวยมิตรก็คือหนี้นอกระบบที่ทุกคนเป็นลูกหนี้ของเสี่ยเหมา เจ้าหนี้สุดโหดอารมณ์แปรปรวน ที่ชอบใช้ลูกน้องแฝดนรกคือเหาและเห็บมาตามเก็บดอกเบี้ย หนูรุ้งอยากจะช่วยแก้ปัญหาหนี้จึงใช้ความรู้ด้านการเงินที่เรียนมา แนะแผนปลดหนี้ให้ชาวตลาด โดยมีเสี่ยรวยและเยี่ยมคอยเป็นกำลังใจเสริม จนในที่สุดทุกคนก็สามารถลืมตาอ้าปากได้ โดยไม่ต้องพึ่งเงินกู้นอกระบบอีกต่อไป เสี่ยเหมาแค้นใจที่หนูรุ้งมาช่วยให้ชาวตลาดปลดหนี้ได้ จึงวางแผนให้ลูกน้องเผาตลาดรวยมิตร โดยให้ร้านหนูรุ้งเป็นต้นเพลิง เพื่อจะได้ใส่ความว่าเสี่ยรวยเผาไร่ที่ เยี่ยมได้ยินแผนทั้งหมดของเสี่ยเหมา จึงร่วมกับหม่อนแซะและสิบทิศ ช่วยกันจับเห็บและเหาได้สำเร็จ แต่ก็ไม่สามารถสกัดเพลิงไหม้ที่ร้านหนูรุ้งได้ เยี่ยมเสี่ยงเข้าไปช่วยชีวิตหนูรุ้งโดยไม่กลัวตาย ทำให้หนูรุ้งมั่นใจว่าเยี่ยมรักและจริงใจกับเธอจริงๆ ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปด้วยดี ความรักของเยี่ยมและหนูรุ้งกำลังงอกงาม แต่แล้ววันที่หนูรุ้งและบีทำกำไรในร้านฟาร์มรักได้2 ล้านบาทก็มาถึง เสี่ยรวยทำตามสัญญา ยอมให้รุ้งไปเรียนต่อเมืองนอก รุ้งจะไปเมืองนอกหรือไม่ ติดตามละครรักล้นแผงทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.